สวัสดีทุกคนวันนี้พามาตลาดสดตอนเช้า มีไก่มีหมูขายทุกอย่างคือแม่ขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม แล้วตอนเย็นก็ทอดไก่ขายพร้อมกับส้มตำด้วยก็เลยมาซื้อไก่ซื้อข้อไก่ขาไก่ไปทำก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ไปโครงไก่เอาไปทอด อันนี้มันก็จะมีหมูขายมีเนื้อขาย มีของสดขายทุกอย่างแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย พ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะมาซื้อของสดที่ตลาดที่นี่หมด แล้วก็มีผักแบบสดมากกำหนึ่งก็ไม่แพงนะ อยากจะซื้อไปที่ฟินแลนด์เลยนะทุกคน อันนี้เราก็เดินตามแม่ไป ตลาดเช้าก็เหมือนเดิมนะทุกคน แต่วันนี้ไม่ได้ซื้อของเยอะก็ซื้อเท่าที่จำเป็น ตั้งแต่ซื้อเห็ดไปวันนั้นก็ยังไม่ได้กินแล้วก็ซื้อแม่ก็ซื้ออีกก็เอาไปขายหมด ลูกไม่ได้กินเลย ปลาร้าหอมมาก คือเป็นปลาร้าดิบใช่ไหม ถ้าคนที่เขาเอาไปตำส้มตำเขาก็ต้องทำให้สุกก่อนนะ เนี่ยแถวนี้ก็จะมีพวกอาหารสำเร็จขายด้วยขนมหวาน ส่วนมากแม่ของเมษาก็จะซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้ง ไก่ย่าง ไปขายที่บ้าน แกก็เดินไปไหนก็ไม่รู้ เราก็เดินตาม คือแม่จะมาตลาดทุกวัน แล้วแกก็จะรู้แล้วว่า เออ ต้องซื้ออะไรตรงไหน แล้วจะมีแบบว่าที่ประจำ เขาก็จะให้ราคาถูกกว่า แกเดินไปนะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าทักทายว่า เออ หายไปไหนมา ไม่เห็นหน้าหลายวัน คือเมษาพาแม่เมษาไปเที่ยวเนาะ อันเนี้ยสามมัดสิบบาทอะ แบบถูกมาก ข่าตะไคร้อะ นี่พริกสดก็ โอ้โห เยอะมาก ถั่วก็สวยมากๆเลย กำละยี่สิบห้าบาทแล้ว ถ้าเราเอามาขายเราก็จะมาแบ่ง แบ่งขายเป็นช่อๆนะ นี่พอมาถึงบ้านแม่ก็จะมาจัดของเตรียมของขายตอนเช้า
เออกินอะไรนี่
จากนั้นเราก็มากินข้าวกัน
กินเลยสิ
คือครอบครัวเมษาแบบครอบครัวใหญ่แล้วบ้านจะอยู่ใกล้ๆกันเลย
อืมห นึบหนับเลย เออ
อันนี้หลานสาวคนสุดท้องแบบตัวเล็กมาก
ใครเนี่ย ใครเนี่ย
ตอนเย็นแม่ก็จะทำกับข้าว ก็จะช่วยแม่หั่นมะระ วันนี้แม่ทำแกงกะทิมะระอะไรสักอย่างนี่แหละ เออ แบบแต่เมษากินมะระไม่เป็นนะก็ขายไปเลย
ไปดูกันจืด น้ำเมต้มจืด
ร้อนมากที่เมืองไทย อันนี้คือต้มจืด ต้มจืดคืออร่อยมาก
นี่
มีน้ำพริกปลาทูด้วย
อ้วน
คือแม่จะทำน้ำพริกปลาทูทุกวันแล้วก็ขายหมดทุกวันเลย
อร่อยเนอะ
ถุงละสิบบาทเองไม่แพงด้วย คิดดูว่าปลาทูตัวละเท่าไหร่อ่ะ
แม่มัดแค่นิดเดียวเอง คนอื่นเขาก็เก็บ
ไก่ทอด กับข้าวก็จะทำแค่ไม่กี่อย่างนะ
วันนี้แกงมะระ
แล้ว แล้วที่บ้านก็ขายถูกมาก ถุงละยี่สิบบาทเอง
แกงไก่มะระ กินไม่เป็นเลยอะน่ะ
โคตรถูกอ่ะ <chuckles>
เอาลูกค้ามาแล้วแม
แล้ววันนี้มีต้มยำไก่ด้วยแบบ
่ เนี่ย
กลิ่นหอมมากๆเออ
ต้มยำไก่น่ากินจังเลย
เมษาชิมแล้ว <chuckles>
ใส่อะไรนี่หน่อไม้อ้วน่ากินเด็หอม
คือตอนอยู่บ้านก็เป็นอย่างนี้แหละ ชอบ เวลาแม่ทำกับข้าวขายใช่ไหม เมษาก็ได้กินอิ่ม แต่พอแหละเราออกไปจากบ้านแล้วเราก็ อืม ไม่ได้จะกินอะไร เราก็ต้องทำเอง อันนี้คือที่ล้างจาน
ล้างจานวะ
น้องชายก็จะล้างจานเมื่อก่อนอ่ะ เมษาก็จะล้างจาน
สมัยแต่ก่อนเขาก็ล้างงี้แหละก่อนที่เขาจะได้ไปเที่ยวอ่ะ
เพราะว่าตอนเรียนอยู่มัธยมใช่ไหม ก็ต้องช่วยแบบล้างจานกวาดบ้านถูบ้าน กว่าจะได้ไปหาเพื่อน หรือไม่ก็เล่นเกม ก่อนจะเล่นเกมก็ต้องทำความสะอาดบ้านทุกอย่างให้เรียบร้อย
แล้วมันก็เอาจานไปคว่ำ
ถึงจะได้ไป แล้วทีนี้มันก็จะเป็นการสืบทอดมา
ดีมาก
เนี่ย คนก็จะมาหากับข้าวกินตอนเย็นๆ บางวันก็ขายหมด บางวันก็ขายไม่หมด นี่แหละบ้านของเมษาเอง